กราบสบายดีเนาะสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะพามาเบิ่งอ่าเขาโค่นยางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะสายเป็นภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพากเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาเนาะก็จะเป็นภาพที่อยู่ตรงหน้านี่ก็จะเป็นเพิ่นโค่นยางลงเนาะนี่เด้เพิ่นก็ใส่รถ อ่าใส่รถแทรกเตอร์เนาะรถไถ คือบ้านเฮาก็รถพอร์ตเนาะพี่น้องเนาะ มันดึงลง เพื่อบ่ให้ อ่า ต้นยางเนาะลงผิดพลาด ที่ยามมันลงมาใส่เฮือนเนาะ เพิ่นก็ใส่รถไถอะดึงจองไว้พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือยางแก่เนาะพี่น้อง ยางแก่แบบ มันอยู่อายุเหิงหั้นนะพี่น้องเอ้ยหน้ามันกระตูดกระตีดแต่เฒ่าแก่เพิ่นก็สั่งโค่นใหม่แล้วก็จะปลูกทดแทนใหม่เนาะอันนี้ก็จะ เป็นภาพบรรยากาศรวมๆที่จะถ่ายมาให้เบิ่งเนาะหน้าเฮือนสดๆใหม่ๆร้อนๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นอ่า ต้นที่สองพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นจะโค่นลงนี่ เพิ่นเอาขึ้นเอาเชือกขึ้นไปผูกเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันโค่นตอนนี้เพราะว่าเพิ่นต้องไปตัดกิ่งตัด ใบตัดไปสังก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็เลื่อยเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะเพื่อนำไปขายเนาะ ไม้ยางนี่เอาไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเบิดนี่ก็ ก็บ่ได้หลายปานใดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆที่ถ่ายให้เบิ่ง เฒ่าแก่เพิ่นขายอยู่ในราคา หมื่นห้าพัน พี่น้องเอ้ยนี่เด้เขาก็จะ มา ตัดเนาะพี่น้อง นี่คือยางหน้าบ้านเนาะหน้าบ้านที่บ่าวLOYKHAMมาเฮ็ดเอ่องานนำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ ให้บ้านอยู่หลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ไทยก็จะเอิ้นว่านำคนงานพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นภาพอ่าที่เพิ่นตัดเรียบร้อยเนาะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับไผที่บ่เคยเห็นเนาะบ่าวLOYKHAMก็จะนำมาลง YouTube เนาะ จังใดจังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยกดแชร์เด้ออย่าลืมเด้อฝากน้องบ่าวLOYKHAMช่องน้อยๆนี่แน่พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นท่อนเป็นท่อนเลยเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นไม้ ไม้ยางพี่น้องอันนี้ไม้ยางนะครับเพิ่นจะนำไปขายนี่แหละเนาะ เพิ่นซื้อในราคา หมื่นห้าพัน พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หลายปานใดดอกเนาะเฉพาะแต่หน้าเฮือนบ่าวLOYKHAMนี่แหละเนาะ นี่เด้ ก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยถ่ายภาพรวมๆให้พี่น้องเบิ่งเก็บตกพี่น้องเอ้ยเก็บภาพ บรรยากาศที่เพิ่นโค่นยางเนาะบางคนก็เออบ่เห็นว่าเพิ่นโค่นไปเฮ็ดหยังเพิ่นโค่นแบบใดว่าซี่เนาะ บ่าวLOYKHAMอ่าได้โอกาสพอดีเพิ่นมาโค่นก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องย้ำอีกรอบหนึ่งอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้ หมาข้าพเจ้าเองหมาข่อยเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำตาลหมาพานของบ่าวLOYKHAMเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วยางเนาะเก็บออกมาจากต้นยางเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นจะโค่นนั้น อันนี้ก็จะเป็นลวดเพิ่นแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นจักรสปริงเนาะ บ้านเฮาเอิ้นจักจักอ่าจักเลื่อยหั่นเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพที่เป็นโค่นหน้าเฮือนลงเรียบร้อยเนาะต้นใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ เสียวเสียวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเสียวคักเสียวแน่อีหลีตอนมันโค่นลงย่านมันลงมาทับในเฮือนเนาะจะได้ปบออกแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นรถ อ่ารถไถเนาะรถไถที่เพิ่นเอามาดึงพี่น้องเอ้ยเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ